สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ กับด่าน challenge ของอีเวนต์ใหม่ ซิ่งสุดรางรถไฟ Highlander ตามหารถไฟที่หายไปนะครับผม ก็เป็นด่าน challenge สามด่านบวกหนึ่งด่านพิเศษนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละด่านเล่นยังไงบ้างนะครับ ไปรับชมกัน ด่าน challenge ที่หนึ่งนะครับ แนะนำที่เลเวลห้าสิบเป็นด่านในอาคารนะศัตรูที่เจอก็จะเป็นแก๊งนักบิดนะครับผม ตามที่เห็นเลยนะ เกราะม่วงนะครับ ภารกิจท้าทายเคลียร์ภายในหนึ่งร้อยวินาที ส่วนทิปบอกเอาไว้ว่าความเสียหายของบอสนักซิ่งเนี่ยได้รับลดลงอย่างมากนะครับ แต่ถ้าเกิดโดนเอฟเฟกต์กดขี่เข้าไประหว่างที่เขาใช้ skill เนี่ย ความเสียหายที่บอสนักซิ่งจะได้รับเนี่ยจะเพิ่มขึ้น แล้วก็เราจะได้รับค่าใช้ skill เพิ่มขึ้นจำนวนหนึ่ง นั่นหมายความว่ารอบนี้เราควรเอาตัว ซี ซี ไปช่วยนั่นเองนะครับผม สำหรับด่านนี้ก็เล่นตามที่ทิปบอกเอาไว้เลยนะครับ ก็พกตัว ซี ซี มาด้วยหนึ่งตัวนะ ก็ที่แนะนำก็คงหนีไม่พ้นซึบากิเนี่ยแหละ ตัวสามัญประจำบ้านนะครับ โดยที่ด่านนี้ก็จะมีลูกน้องกับบอสสลับกันออกมานะ อ่า ประมาณสามชุดนะครับ ก็พอถึง wave บอสก็สังเกต buff ด้านบนได้นะ ว่ามันมีในส่วนของ buff ต้านทาน damage อยู่นะครับ ก็อย่าลืมยกโล่ซึบากิ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นการทำ damage เคลียร์ไปเรื่อยๆนะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก
してあげるね。涼しいですね。ありがとうございます。涼しいですね。
ด่าน challenge ที่สอง แนะนำที่เลเวลแปดสิบห้า เป็นด่านกลางแจ้งนะครับ ศัตรูที่เจอก็จะเป็นเด็กนักเรียนจาก Highlander ทั้งสามคนเลยนะ อาโอบะ ฮิคาริ และก็โนโซมินั่นเองนะครับ ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายในหนึ่งร้อยวินาทีเหมือนเดิม แล้วก็ทิปบอกเอาไว้ว่าอาโอบะมีค่าป้องกันที่สูงมากๆ ให้ลองใช้ประโยชน์จากเอฟเฟกต์ลดค่าป้องกัน ก็คือให้เอาตัวลดเกราะมานั่นเองนะ อ่า ในด่านนี้เนี่ยก็แนะนำตัว damage อย่างฮินะเดรสเหมือนเดิมเลย แล้วก็แท้งก็แนะนำเป็นยูกะชุดนอนนะ แต่ในที่นี้เนี่ยผมยืนตำแหน่งผิดนะครับ ยูกะควรจะยืนอยู่ตำแหน่งที่สองข้างๆฮินะนะ เพื่อที่ว่าจะได้รับการโจมตีจากตัวของโนโซมินะครับ อันนี้คือฮินะโดนรถไฟชนเกือบตาย ถ้าเกิดของใครที่ไม่ได้เลือดเยอะแบบของผมก็น่าจะตายนะครับ ก็อาจจะต้องย้ายตำแหน่งนิดนึงนะ แต่ด่านนี้ง่ายๆนะครับ ถ้ามีฮินะเดรสชิวๆเลย
それじゃあ、みんなで寝る前のストレッチでもしましょうか。
ด่าน challenge ที่ สาม แนะนำที่เลเวล เก้าสิบ เป็นด่านในเมืองศัตรูที่เจอก็จะเป็นแก๊งยังกี้สาวนะครับ ก็จะมีทั้งหัวหน้า แล้วก็มีมือ sniper มี เอส เอ็ม จี แล้วก็ machine gun นะครับ ภารกิจท้าทายเคลียร์ภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที ส่วนทิปบอกเอาไว้ว่าศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะได้รับความเสียหายจาก skill EX เท่านั้น เพราะฉะนั้นการโจมตีปกติจะไม่โดนนะ แล้วก็ถ้าเกิดเรากำจัดยังกี้สาวที่ใช้ เอส เอ็ม จี หรือ machine gun ก่อน ก็จะทำให้มีการ buff เพิ่มค่าโจมตีและความเร็วโจมตีของศัตรูอย่างมาก เพราะฉะนั้นให้เรากำจัดในส่วนของหัวหน้ากับยังกี้สาวที่เป็นมือ sniper ก่อน เพื่อป้องกันการโดนโจมตีอย่างหนักหน่วงนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับด่านนี้ก็ถือว่าเป็นด่านเจ้าปัญหาระดับหนึ่งเลย เพราะว่า pattern ที่เขาวางศัตรูเอาไว้เนี่ยคือให้เราใช้ skill เป้าเดี่ยวจัดการทั้งนั้นนะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ skill หมู่เนี่ยตัวสีเหลืองก็จะตายเร็วนะครับ buff อื่นๆมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะ ตามที่ทิปบอกเอาไว้ก็คือมี buff โจมตี buff ความเร็วโจมตีเนาะทำให้เราไม่สามารถต้าน damage ได้นะครับ แล้วก็ล้มกันเป็นแถบแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ผมใช้ฮินาเดรสเพื่อที่ว่าเล็งเป็นตัวๆไปนะอ่าแต่ก็เสี่ยงนิดนึงเพราะว่า
やりすぎない。
เราจะต้องเล็งหลบศัตรูเท่าที่ทำได้นะครับอ่า
フィナーレ。
หลังจากที่เราเคลียร์ไปแล้วชุดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราเคลียร์อีกชุดหนึ่งแล้วเรามั่นใจว่าเราสามารถทน damage ที่เหลือได้แล้วเนี่ย ก็ใช้ฮานาโกะชุดว่ายน้ำเนี่ยแหละเป็นตัวเคลียร์สีเหลืองที่เหลือนะครับ เพราะว่าตัวศัตรูเกราะเหลืองเนี่ยคือเลือดเขาไม่ได้เยอะนะอ่าแต่ที่เรายิงไม่เข้าเพราะว่าตัวกดของด่านแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะ
マノントロッポ。自由に鮮やかに。これで終わり。逃げないでください。届きません。そうね。夏はコートなんて。涼しいですね。
ありがとう。
楽そうだったね。これは没収したやつだから。たくさんありますよ。
準備なら
もっと激しくいきますよ。
できた。ありがとう。マノントロッポ。うん。やりすぎないように。
エレガント。なんで持ってるのか。おかわりならたくさんありますよ。
心を込めて演奏する。でも、やりすぎないように。
やりすぎないよう。
逃げないでください。エレガンテ。
任務完了。無事に終わったね。
หลังจากผ่านด่าน challenge ทั้งสามด่านไปแล้วนะครับ ด่านพิเศษก็จะขึ้นมาให้เราได้เล่นกันนะ โดยที่ด่านพิเศษนี้นะครับ แนะนำที่เลเวล เก้าสิบ เป็นด่านกลางแจ้ง ศัตรูที่เจอก็จะเป็นบอสนักซิ่งนะครับ กับนักซิ่งที่ใช้ปืนลูกซองนะ แล้วก็ทิปสำหรับด่านนี้นะครับ บอกเอาไว้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีการขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งชนนักเรียนฝ่ายเรา ซึ่งถ้าเกิดฝ่ายเราโดนชนจะโดนความเสียหายรุนแรงมากๆนะครับ ในทางกลับกันถ้าเกิด แก๊งนักซิ่งเนี่ยพุ่งเข้ามาชนกับวัตถุกำบังหรือพวก cover bunker ทั้งหลาย อ่ะ ตัวบอสหรือตัวลูกซองเนี่ยที่พุ่งเข้ามาชนเนี่ยก็จะโดนความเสียหายรุนแรงแทนนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้หาพวกวัตถุกำบัง หรือไม่ก็ใช้ skill เคลื่อนย้ายเพื่อย้ายตำแหน่งไปยังวัตถุกำบังตามฉากก็ได้นะครับ เพื่อให้มาขวางแนวพุ่งของศัตรูประมาณนี้ สำหรับด่านนี้นะครับแนะนำอยู่สองตัวละครด้วยกันก็คือ Hoshino Combat โหมดป้องกันนะ ด้วยความที่ว่า Hoshino Combat เนี่ยสามารถสร้าง cover ให้กับตัวเองได้ แล้วก็ย้ายตำแหน่งได้ด้วยนะครับ ก็เลยเหมาะกับด่านนี้ กับอีกหนึ่งตัวก็คือ ฮานาโกะชุดว่ายน้ำนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นตัว ดี พี เอส สีม่วงที่ เอ โอ อี ได้ damage ดี แล้วก็สแปมได้นะครับ ก็เลยค่อนข้างดีสำหรับด่านนี้ ส่วนถ้าใครไม่มีสามารถใช้โนโซมิที่อยู่หน้าตู้ปัจจุบันได้นะครับ แต่ปัญหาตัวลูกน้องเนี่ยจะตกไปเป็นภาระของ Hoshino Combat นะ เพราะว่าเราต้องเอา cover เนี่ยมาทำลายรถของอีกฝั่งนะครับ แล้วก็บอสเนี่ยจะมีท่าพุ่งชนไปกลับนะครับ อันนี้เป็นท่าพุ่งชนเลย กับอีกท่าหนึ่งที่เป็นวิ่งวนรอบกลุ่มนักเรียนของเราแล้วก็โปรยระเบิดเป็น เอ โอ อี ท่านี้ไม่นับว่าเป็นการชนนะครับ เพราะฉะนั้นท่าที่ว่ามาเนี่ย cover บังไม่ได้นะ อ่า จะบังได้แค่ท่าชนเท่านั้นนะครับ ที่จะเกิด damage เกิดขึ้น ซึ่งตะกี้เนี่ยถ้าใครสังเกตเห็นก็คือตอนบอสพุ่งชนไปกลับเนี่ย ถ้าโดน แต่ละครั้งก็จะโดน damage ไปล้านห้า ก็ถือว่าเยอะพอสมควร แต่ก็ไม่ใช่ damage หลักอยู่ดีนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าเอาตัว damage หลักมาด้วยในรอบนี้ นะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ย บอสก็จะมีการเรียกลูกน้องออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ทำ damage จาก skill ของเขาเนาะ วิ่งวนโปรยระเบิด แล้วก็ พุ่งชนไปกลับประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมหาจังหวะสร้าง cover ดีๆ เอาไว้ด้วยนะ อ่า ที่เหลือก็เป็นการ spam damage สีม่วงไปนะครับ ประมาณนี้
ここを頼んだ。
そなた近いじゃ。涼しいですね。逃げないでください。夏はこうでないと。次もこの調子で。
これがあなたの可能性よ。
もっと激しそなたを逃げないでください。
ここを頼む。
そうね。逃げないでください。
ก็จบกันไปนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง สี่ ด่านของอีเวนต์ใหม่ ซิ่งสุดรางรถไฟ Highlander ตามหารถไฟที่หายไปนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างท้าทายอยู่นะ โดยเฉพาะด่าน challenge สาม กับด่านพิเศษในรอบนี้ ก็ถ้าเกิดตัวละครใครไม่พร้อมเนี่ย ก็แนะนำว่าไม่ต้องฝืนนะครับ รอ rerun ได้ ไม่ต้องรีบ โอเค ประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการ support ตลอดเวลาที่ผ่านมานะ ตอนนี้ก็ยังสามารถ support ผมได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับผม รวมไปถึงลิงก์ Discord ก็ยังอยู่ในด้านล่างคลิปเช่นกัน สามารถกดเข้ามาจอยพูดคุยกันได้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย